นะคะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เขาก็จะมีความปกปิดเพิ่มขึ้นไปอีก เห็นไหม หน้าก็จะเรียบเนียนขึ้นไปอีก เห็นไหมคะ อย่างนี้ อ่า หน้าก็จะเป๊ะขึ้นไปอีกนะคะ ไม่ได้แค่ปิดความเงาอย่างเดียว เขาก็จะช่วยแก้ปัญหารอยต่างๆให้กับเราด้วยนะคะ ริ้วรอย หรือว่าเป็นจุดด่างดำต่างๆนะคะ แป้งฝุ่นอัดแข็งก็ เอ่อ อันนี้แป้งแข็ง ก็จะมีความหนาในการปกปิดยิ่งกว่าตรงซอกจมูกอย่างเงี้ยนะคะ ต้องระวัง เนี่ยค่ะ ก็จะมีความเป๊ะนะคะ อย่างนี้ อย่าลืมนะคะ ลงที่หน้าแล้วเนี่ย ต้องลงที่คอด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีความเป๊ะมากขึ้นนะคะ อย่างนี้ อ่ะ ทีนี้มาแต่งตาเพิ่มกันนะคะ วันนี้โอก็จะมาใช้พาเลตนี้นะคะ ชอบมากๆเลย นี่ค่ะ Artistry Studio นะคะ ชอบที่สุดเลย วันนี้แต่งหน้าออกไปข้างนอกกัน เพราะว่ามีสีเยอะ มีลิปสติก แล้วก็มีอายแชโดว์อยู่ในนี้เลยนะคะ วันนี้ขอใช้เป็นนิ้วเลยแล้วกันนะคะ เราต้องการให้เป็นสีชมพูนิดนึง แล้วก็แตะเข้าไป เห็นไหม มันจะมีความวิ้ง ที่โอเนี่ยก็มีเติมอยู่แล้วนะคะ แต่เราต้องการให้มันชัดขึ้นไปอีก เราก็แตะเพิ่ม วิธีการนะคะ เราจะต้องสร้างเบ้าที่ดวงตาให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราจึงจะเอาความวิบวิบเนี่ยแตะลงไป อันนี้เป็นการสร้าง dolly eye นะคะ ก็คือให้ก้มลงไปแบบนี้ที่เป็นถุงใต้ตา เราก็แตะแตะแตะเบาๆ เวลาลืมตาขึ้นมาใต้ตาเราก็จะมีความวาวพอดีนะคะ ทีนี้วิธีการแต่งตานะ วันนี้ตายังดูเบาไปนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปงานใช่ไหม เราก็เพิ่มได้นะคะ อ่ะ วิธีการถ้าเกิดว่าเราจะต้องการทำเบ้าตานะคะ เราก็ใช้พู่กันปลายโดมแบบนี้ค่ะ แตะสีน้ำตาล อย่างนี้นะคะ ถ้าอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวเนาะ ถ้าเราหลับตาแล้วเราลงเนี่ย ลืมตามามันก็มันยังไม่ถึงจุดที่มันสูงสักที เราก็ลืมตาแต่งไปเลย อย่างนี้ เห็นไหมคะ อ่า มันก็จะสูงพอดี เนี่ยค่ะ ทำเบ้าตา เห็นไหมคะ เบ้าตาข้างนี้ก็จะเห็นชัดกว่าข้างนี้เห็นไหม ทีนี้เราก็มาทำอีกข้างหนึ่ง อย่างเงี้ยนะคะ เราก็วนเป็นวงกลม เพียงเท่านี้ เราก็ดูตากลมโตแล้ว เห็นไหมคะ ตาก็ดูกลมโตมากขึ้น ทีนี้ข้างบนเราลงสีนี้ใช่ไหมคะ ข้างล่างเราก็ต้องลงด้วยเนาะ นี่ค่ะ เอาให้มันเชื่อมกัน บางคนไม่กล้าลงตาล่างนะ บอกว่าพี่คะเดี๋ยวมันจะเลอะอะค่ะ ไม่ต้องกลัวเลอะเนาะ เพราะว่ามัน มันถึงจะเข้ากันข้างบนข้างล่างนะคะ อย่างนี้ ตาเราก็จะดูโตขึ้นดูกว้างขึ้นนะคะ ทีนี้จะเห็นว่าดั้งยังไม่ค่อยชัดใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มดั้งกันนะคะ วิธีการเราก็ใช้พู่กันอย่างนี้นะคะ พู่กันแต่ละอันเนี่ยเราควรที่จะแยกออกจากกันอย่างชัดเจน เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยทาตาไปทาดั้งทาอะไรเนี่ยสีมันจะไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ โอก็จะเลือกใช้ฝุ่นคิ้วนี่แหละ เราก็จะใช้สีตรงกลาง สีอ่อนๆ แตะ แตะงี้ แตะงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เช็ดหน่อย เราก็เริ่มที่ปลายจมูก อย่างนี้ค่ะ เราก็ปัดเบาๆขึ้นไปเห็นไหมคะ ดั้งก็จะชัดขึ้นมาละ ให้เชื่อม เชื่อมระหว่างตากับจมูก เห็นไหม จะไม่เหมือนกันละ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ อย่างนี้การแต่งหน้าเนี่ยค่ะ มันก็เหมือนศิลปะค่ะ ตรงไหนเนี่ยที่เราต้องการที่จะเก็บ เราก็ใช้สีเข้มนะคะ สีเข้มในการที่จะแรงเงา เอาออกไปซะนะคะ เห็นไหม จมูกก็จะดูเรียวยาวขึ้นนะคะ เวลาที่เราแต่งหน้าแบบเนี้ย เราจะต้องใช้แสงที่เพียงพอ เพื่อความจริง ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าแสงสีส้ม หรือว่าแสงที่ไม่พอ บางครั้งหน้าอาจจะวอกไปได้ หรือการแรงเงาอาจจะเข้มเกินไปได้นะคะ ก็ควรที่จะเป็นแสงธรรมชาตินะ จมูกก็จะเรียวขึ้น กว่าตอนแรกเยอะเลย ก็จะดูโด่งขึ้น ก็เอาไปเชื่อมกับกระบอกตานะคะ เพื่อไม่ให้ดูโบ๊ะเนาะ จะเห็นว่าคิ้วตรงช่วงนี้ของเราเนี่ย มันดูแคบกว่าช่วงหาง เราจะต้องเติมนะคะ ก็เอาพู่กันไปตัดแบบนี้ค่ะ แต้มสีอ่อน หัวคิ้วเนี่ยจะต้องอ่อนนะคะ นะ ก็เชื่อมเข้ามา คิ้วก็จะดูไม่แหว่งแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะดูยาวชนกันเข้ามา ทำให้เท่ากันนะคะ สองข้าง แค่นี้เอง ให้เชื่อมกันนะคะ ก็จะดูคมขึ้น อ่า ทีนี้ เห็นไหมคะ ดั้งก็ดูโด่งขึ้น ตาก็ดูชัดขึ้น เรียบร้อยค่ะ เพียงเท่านี้เองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้จมูกเด่นขึ้นมาอีก เราก็ใช้สี shimmer นะคะ shimmer เล็กๆเนาะ ในการทำให้จมูกเนี่ยเพิ่มความเงานะคะ ถ้ามันมีความเงานิดนึงเนี่ย ก็จะดูหยดเป็นหยดน้ำ เราก็จะใช้พู่กันนะคะ อันที่ไม่เลอะเนาะ นุ่มๆหน่อยนะคะ เช็ดก่อน แล้วก็แต้มที่เป็น shimmer ที่ไม่ได้หลอกลวงมากนะคะ แต้มลงไปที่ตรงนี้ เห็นไหม ก็จะเป็นหยดน้ำขึ้นมาเลย คือคนเอเชียเนี่ยนะคะ มันจะยุบแค่ประมาณตรงกลาง แล้วก็ตรงปลายไม่พุ่ง เพราะฉะนั้นเราจะแตะแค่ตรงกลาง แล้วก็ตรงปลาย เราอย่าไปแตะทั้งแท่ง เพราะว่าถ้าแตะทั้งแท่งเนี่ย มันจะดูเหมือนคนหน้ามันนะคะ เอาให้หลอกตาให้ดูพุ่งขึ้นมาสองจุด เท่านี้ก็โอเคแล้วนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณกระจับปาก เพื่อให้ ปากเนี่ยเด่นขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็ตรงบริเวณรอยบุ๋มของคาง อย่างนี้นะคะ ให้รับกัน หน้าผาก อันนี้เหมือนเป็นการ เหมือนเป็นการเจิมนะคะ แล้วก็บริเวณแก้ม ถ้าเราต้องการให้มีความเงา ให้ดูหน้าสุขภาพดี หันซ้ายหันขวามีความเงา แบบนี้นะคะ อันนี้จะสังเกตว่าโอลงเบามากๆ เนาะ เพียงเท่านี้เองนะคะ เราก็จะดูเป็นธรรมชาติแล้วค่ะ ทีนี้เติมปากนิดนึง ให้ดูไม่เยอะนะคะ ใช้เป็นสีธรรมชาติแบบนี้เลย ชมพู เป็นลิปกลอสออกสีค่ะ สวย แค่นี้ก็ดูสดใสละนะคะ ปัดแก้มสีชมพูนิดนึงดีไหม อืม นะคะ วิธีการปัดแก้ม เปิดนี้ ให้เราถูขึ้นมาให้ติดแปรงนี้นะคะ แต่เวลาลงหน้าให้เราแตะเบาๆบริเวณหน้าแก้มแค่นี้พอนะคะ ให้ดูเป็นชมพูระเรื่อ ถ้าเราอยากดูเด็กให้เราวนเป็นกลมๆแบบนี้ แค่นี้เอง เราก็เอาที่เหลือเนี่ยค่ะ ลงที่ตาให้มันรับกัน ให้ดูกลมกลืน ให้ดูแพง การแต่งหน้าดูแพงก็คือสีทุกทุกทุกส่วนเนี้ยก็คือจะต้องแมทกันทั้งหมดเลยนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ลุคที่สดใสเป็นธรรมชาติแล้วนะคะ พร้อมออกไปทำงานนะคะ บ๊ายบาย ไว้มาใหม่นะคะ